ท่านผู้ชมนะครับ มาขอตัวเลขนำโชคนะครับ กับปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ซึ่งช่องอำพลก็มาเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวมาฟังประวัตินะครับ ความเป็นมานะครับ ของปู่ฤาษีตาไฟทำไมท่านถึงได้ใช้ผ้าอ่าเขามาพาดบ่าอย่างนี้นะครับ เป็นจังใดพอขอทราบประวัติของพ่อเนี่ย
แต่ว่าในประวัตินี่มันก็อยู่ดีมีแห้งอยู่ ก็สิได้บวชนี่ก็เพราะว่า อยู่กับอยู่กับเมียเมียก็ล้มหายตายก็เลยบวชให้เขาไปแน่ ออกบวชไปก็อยู่ก็สามสี่พรรษาก็พอแล้วพออยู่อยู่ก็สนุก กเทวดาพาดินเพิ่นก็สิมองเห็น พญาแถนก็สิมองหูแต่วันมีตาเพิ่นว่าเทวดามีหู หูทิพย์หูแก้วตาใสเพิ่นสิส่งเลขส่งหวยให้เพิ่นว่า เว้าลงได้ก็แม่นโลด เว้าตัวนึงก็แม่นโลดคันมื้อสิออกเพิ่นบอกเลยล่ะ เอาตัวนั้นเด้อว่าจังขนาดไปบังหาว่าจังกับท่านเขาว่า ได้เลขก็ได้ลูกตาโอ้ยออกสิบหาสิเอามันออกสิบหา มาบ้านแปดว่าอะไรก็ได้ดวงตาโอ้ยแต่แปดถ้าเนี่ย แปดหาซ่าได้แปดหาศูนย์ว่าซั่น มันออกดีออกอีหลี ว่าแล้วก็ถือเลยเขามาเอาเลขถือช่วงหมดนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าของซื้อพิษมันเป็นพระบ่ให้เล่น ก็เลยเล่นร้อยร้อยไปบัดมาซื้อเอา มันก็ถือช่วง บ่เว้นจักงวดดอกมันมาเว้นงวดนึงก็งวดสองก็เข้ามา คันว่าเก้าเก้าก็ออกเก้าเก้า คันว่าสี่สี่ก็ออกสี่สี่คันว่าสี่หกก็ออกสี่หก เลขล่างออกสี่สี่เลขบนออกสี่หกเดียวนะแม่นี่หลี งานศพบอกเขา เพิ่นมาให้มันก็ถือ เพราะเพิ่นนี้จากเพิ่นสิห่างไปก็ เพิ่นว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าหกหนึ่งนั่น ใส่หกหนึ่งนั่นให้เต็มลำมันออกสิบหก มันผิดตัวนั้น อันนี้มันออกสิบหกมันออกสิบหกอ่ะ กูซื้อหกหนึ่งก็แล้วมันออกหกสองมันมันหนีไปครับมันหาออกไปออกไป วันนี้มันไหมากวังปวดแบบไปหาหมอด้านกลางนี่ใส่เบ็ด มันให้ให้ห้าเก้าศูนย์ ป้าหาเก้าศูนย์ใส่หาลอยเลยเหรอมันออกวันหลังแม่มันมันปีตัวเดียวดิก็เลยสั่นมึงเสียทุนเราก็เย้าสองแสนเลยนะมันบอกให้คนถือยังไงตัวมามาสองมันมันมาออกห้าศูนย์สาม ก็สองสี่ห้าศูนย์สามเนี่ยมันบอกมาออกวันหลังอีกมันผิดตัวเก่ามันเป็นอย่างมันจากสิเนาะผู้ที่เบิดวาสนาแล้วบ่ว่าซั่น ก่อนที่ย้อนย้อนมา งวดนี้มันให้ว่าลูกสาวมานอนนั่นมันให้สี่สองเทื่อ สี่สองเทื่อแบบนี่หีมันว่าไงคือหีใหญ่เลยสองหีเฮียงกันมันไม่ออกสี่สี่ก็สองสี่สี่เลยเพิ่นออกสี่สี่แม่นศูนย์สี่สี่มันบ่ได้ออกสองสี่สี่ให้ที่เรา ว่าก็สื่อแซ่บอกออกให้สองสี่สี่แต่ถ้ามึงเสร็จ เดี๋ยวไปกินดิบอยู่แล้ว
ฝันคิวเนาะพ่อเนาะ
เออมันก็สิมีของมาบรรดาคือกันอยู่ในคิวได้เนี่ยที่นี่ ตั้งแต่ใดมาแล้ว นอนอยู่กับเพิ่นมาบอกเองดอกที่นี่เพิ่นเป็นที่อาถรรพ์ บ่มีคนอยู่ใด คือว่าเขาใต้ทับอยู่มานี่หลายศพตอนนี้ก็เลยสวนนี้เป็นสวนว่าง บ่มีคนหาอยู่ ก็เลยให้ลูกให้เมียอยู่บ้านใหญ่พุ่นแต่พอมาอยู่เอง มันมันแข็งเป็นจังไดมาอยู่ปั๊บนี่ควายตายสามสี่ตัวหมูก็ตายบ่หมูเรื่องผ้าหมู มันสูงมันมันว่าว่าเด็ดเอาไปกินดิบเลยที่ตัวมา เลย เนี่ยอีปูต้าบอกมันแข็งก็อยู่ปุ่น ว่าว่าเพิ่นเพิ่นเครียดเพิ่น เพิ่นมาสุกเสาปูนนาเนี่ยแล้ว สามเมตรล้มทับมาเลยเดี๋ยวนี้ แปดแปดเลยบ่ตายว่ะ เดี๋ยวว่าแต่ตายแต่ว่ามันขึ้นมาเองบ่ว่าเจ็บบ่เจ็บเลยล่ะใส่ผ้าห่ม ติดดินเลยตัวนี้ มึงเมื่อขึ้นอีหยังหนักๆอยู่ว่า พลิกขึ้นกบนี่โอ้เสาปูนตัวตัวโตโตโต มึงเห็นตัวอ่านกันหรอว่ามันจะเอาให้ออกเลยมันธรรมดาเลย เพราะทีเพิ่นนี่มันมันอาถรรพ์คนอยู่บ่ได้ ยังเป็นสวนห่างอยู่นี่ เพราะเฒ่าแม่เฒ่าว่าอยู่บ่ได้หรอกมึงอย่าอยู่เลย สั่นได้มากอยู่เลยอย่าอยู่เถอะ ก็เลย ตัดสินใจมาอยู่นี่ผ้าผ้าลูกนี่นี่ไล่เสือสีขาดไปนี่ รถตั้มห้องน้ำได้พังเลย เกตกระดูกเกตหาดใหญ่ใส่เอาจะเสด็จจะเกตปนี้ไว้โน่ ใส่ปั๊บอันนั้นกินเขาอยู่แต่ปูรถเกตมันว่าแต่เป็นอย่างเราว่าแต่พาพาพารถไถรถไถจอดนี่ ไปบังเกตไปโอ้ตกหัวคุณไอ้ผมว่าแต่ มีแต่เกตสมุนี่มันปล่อยพาแต่ยอดสอดดินไป โอ้เฮ็ดกูเขาจะมันเรียนญาติใหญ่ครับมันลอกของกูแล้วมึงว่าซั่นนะ เอ้าลอกก็ลอกครับวะกูขี้เงี้ยอยู่นี่แล้วว่า เลยไปขุดสระเอาขึ้นมา ขุดสระนี่ลงมาเอามาใส่นี่พูดนี่ เบิดหกหมื่น พูดสองเทื่อเลยนี่ หกหมื่น แต่ก่อนเป็นหน้าดำหน้าได้ปูเขาได้ คู่เรือนนี่ก็คูณไม่หรือว่าก็ได้คู่ยาง เฮ็ดพักงัวอยู่พุ่นก็คูณ เฮ็ดพักงัวอยู่นี่ก็คูณ เฮ็ดพักงัวเบิดสองแสนหมด เฮ็ดเงินเบิดสี่แสน ทั้งที่ไหนแต่พ่อหกเจ็ดแสนมาแล้ว ก็พุ่นก็ให้ลูกให้เมียอยู่เมียเขาอยากมาอยู่นำ ว่าจะอยู่ซะเถาถ้าจะอยู่งานไปก็ได้หรอกไปขออยู่ผู้เดียวก็ได้หรอก พออยู่จะค่อยปลูกบักพร้าวเป็นหมากเต็มอยู่สักปีเขามาอยู่ บักพร้าวก็มาปลูกไว้ไปได้ก็ปลูกไว้จะได้ตัดออกไปนี่ตัวบักพร้าวตัว แล้วสิ่งมามาเลี้ยงก็มาเขาคอกตัดถูกเผาออกย้ำลงไปมา <laughs> มามันเขาเผาหลายเขาเฮ็ดกอกมาว่าแน่ว่าไปแต่ขี่เล่นไป ขี่มันก็แต่มาไม่เจ็บดักมันสตก มันเลยว่าขายแม่นที่มาตัวว่า เลยว่าเราอยู่ว่าสิอยู่ให้มีสุขสนุกสบาย เราอยู่บ่ได้พอตอนปีแต่เพื่อนพอแต่สิขึ้นได้พอสักเดือนครับ เราขึ้นมาอยู่นำกัน เจ็บทันทีเลยเจ็บขาเจ็บมันหักขาเลยนะครับก็อีทองที่ใส่มันเทใส่ใต้เลยเลย เมื่อนี้มันจับหักขาถูกห้องแต่ก่อนนี่ว่าแต่อีหักตัวนี่สู้กัน ไม่นอนจะปุ่นก็ไปลองอยู่ทูต้าก็แค่ไง เพิ่นก็มานั่งดูคนนี่แล้ว ขอเลขเพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะเลขนี่ โอ้ยอุ้ยให้มึง สี่หนึ่งมันว่า หาสี่หนึ่งเอาเลยว่าซั่น
งวดนี้บ่พ่อ
เพิ่น บอกว่ามันออกมา
อ๋องวดที่ออก
ใส่ว่าหาสี่หนึ่งถือ มาบอกว่าสองบ่ถือ ผิดตัวเดียวเตะเอาเรากิ่งลง จากงานแล้ว คกปุกลงจับหาขาคนโอ้ยบุยคนซอยเราอยู่คนเดียวลงผีมันแห้งกว่าคนเลยจับขากระแทก หักขานี่หักว่านี่ ไปว่าไหน จำใต้ว่าไหนตีมาเลยเรื่อยตีมาเลยเรื่อยลุกมาเลยนอนจะได้เราก็จะเศร้าว่า ไปฉีดยาครับครับฉีดน้ำฉีดมันรับไปมาหายาของเรามันเทศมาตรฐานเนี่ย พอผีมันแข็งแรงของเรามันปังปุ๊บมันร่างมันแปลงร่างได้ มันที่แปลงร่างเป็นเสือหรือเป็นสิงเป็นเสือเป็นงูเป็นอย่างกันมันให้เมาเห็นมันนะ มันแปลงร่างอะไรของมัน อันนี้ครับเออ บ่เศร้าด้วยนะเฮ้ยมาได้กับบ่เศร้าดังพยางจะต้มเครื่องก็พออาบเย็นกับบ่เศร้าบัดนี้เศร้าเพิ่นว่ายอมบ่เพิ่นว่ามึงมาเฮ็ดกูบัดบ่เฮ็ดบ่ได้ว่าถ้ามึงอยากเศร้าจะเฮ็ดกูได้บ่สิอยู่นำมึงเออบ่เฮ็ดเอาว่ามึงสิกินเรา ให้ไข่โตได้บ่ให้แต่สามโตเพิ่นว่าเนาะแต่ลุกลุกขึ้นเลยเลยบ่เจ็บเลยแล้วมีแห้งขึ้นโอ้เก่งของเราก็บ่มีตาอยู่แต่จะว่าแต่วันมีท่านเทวดามีหูแต่วันมีตาเทวดามีหูอย่าไปลบหลู่เพิ่นเอาแต่เขายอมก็ยอมเพิ่นอย่าไปด้านเพิ่นคันเพิ่นไปด้านบ่ได้พวกตาบ่เห็นย้ายออกไปเพิ่นเกลียดว่าจังซั่นจังซี่เอาเพิ่นหนีเอาหมูเลยหมูสิมาแม่หนึ่งหมื่นห้าหมูแม่พันมันให้ใต้เขาขอ กล้วยจมน้ำไว้ใต้ดูกล้วยแม่ใหญ่เขาแหลมจะผูกไว้ได้ใต้เขาตัวกล้วยอยู่ <laughs> มึงกินกูทำนี่บ่ว่ามันเก่งกว่าเนี่ยขุดสากันเขาดิ้นมาขุดสาอย่างนี้กล้วยแม่เขาแหลมมันผูกกันมันสุกตกสาขนาดเชือกมันผูกได้มันลอยใต้ขนาดเลยโอ้เฮ้ยพวกเขามันเจ๊เลยกล้วยแม่เขาแหลมจะมึงจะได้เขามันบ่ฮะอย่าให้เอาไว้แล้วรักเด็กทั้งใดโอ้มันดีเลยดีละลูกหลานมาเป่าให้กูก็ไม่แห้งหรอกกูจะได้ยกเลยมือเนี่ยกูยกคำกูบ่เคยเจ็บปานนี้เถื่อเลยเจ็บรับหน้านี่บวมทีแล้วนะเขาถามว่าเป็นหยังหรอเขาว่าเขาอื่นเขาถามโอ้ยกูไปต่อยมวยเดี๋ยวอยู่กูไปสู่เขาเรียกหน่อยห้าสิบปีเขาจ้างแนวละพันคนละรอบฝีมือกูว่ามันคือเก่ากว่าซั่นในน้ำหนึ่งมันบ่ใช่แต่เตะน้ำสองน้ำสามมันขาเลยว่าคือศอกกลับมันที่ว่าไตเขาบ่นี่กูล้มลงไปมันก็นอกกูคันนั้นกูบ่ล้มก่อนนี่มันถือเขาพญาไฟมันก็ตายมันไปถือเอาปูนมันถือเอาเสาแค่มันหลอกขึ้นมาเขาหัว <laughs> ให้พอที่บ้านแฟนก็ว่าอย่างไรจะไปต่อยมวยกูกันเป็นนักมวยกันตัวกูจะไปยอมแพ้ง่ายว่าแต่ที่เราเขากูยกสามพันก็ยกละพันกูเอาตัวกูบอกเขาตายก็ว่าที่โดนแต่แต่
พ่อพ่อถามเนี่ยตรงบ้านพ่ออยู่นี่ เจ้าที่เพิ่นแฮงบ่พ่อ
ฮะ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแฮงบ่อยู่นี่
เอออยู่นี่สิมันแห้งมันเป็นป่าเงินบ้านอาถรรพ์
ครับ
อาถรรพ์
เพิ่นเคยให้เลขพ่อถูกละถูกจักงวด
ถือมาเรื่อยๆเลยล่ะแต่แต่พอท่านได้บวชก็ถือให้แล้วก็ถือขนาดเราว่าให้ตัวไหนกับแม่เราหลุดเลย
ถูกมาเรื่อยๆ แล้วงวดนี้ล่ะพ่อได้ตัวใดพ่องวดนี้ฝันดีบ่
งวดนี้ก็ ผันว่าจังซี่ว่าจังได๋ที่เขาเบิ่งสิบหกมันเป็นหยังล่ะหกหนึ่งมึงลองลองมึงเพราะว่ามันสิยันมาหกหนึ่งเพราะว่ามันในใจว่ามันสิมีมาหกหนึ่งแต่ว่ามันท่านหัวเลยแล้วแต่ว่าหกหนึ่งมันมันให้มามาวังเมื่อวานก่อนหกหนึ่งมันสิแม่นหัวผันแม่นกัน
ลองฝัน บอกเป็นโตเลยเด้อพ่อ
เออมาสิบหกคันว่ามันสิบหกก็ถือเบิ่งในจักสิบบาทสักบาทกันเขาซื้อเบิ่งก่อนคันมันว่าเฮาได้กันนี่เขาจะค่อยซ้ำเอาถ้าซุ่มเรื่องที่มันจะเสียเงิน
อืม แต่ว่าแต่ว่าพ่อได้ยินเสียงกระซิบเลยแม่นบ่ว่าให้ซื้อเอาเลย
เขาต้อง เออมันสิบอกเองหรอกมันกระซิบในหูเขาเห็นได้ยิน
อืม
คือมันบอกมาแล้วเชื่อกันมันต้องได้ยินในหูคือมีหูทิพย์หูแก้วแต่ใสมาบอกเขาแล้วเขาหลับเขานอนถ้าแล้วเขาสิรับนี่ ลองลองเบิ่งนะแถวมาเหยียบ
ส่วนมากที่เพิ่นมาบอกเพิ่นเป็นผู้ใดครับปู่
โอ้มันเป็นของนี่มันเป็นของธรรมดาเลย มันเป็นของแต่เก่าคนเลย
อืม
ของพวก ยักษ์พวกม่านพวก ผีสางข้างไร่ผีพายนางใหม่บ่แม่นเป็นเทพบุตรประดาเลยนะ ผีมันนี่ผีแต่เก่ามีแต่ผีละหักเพิ่งแต่หายมันแต่ก่อนหายละลายลายน้ำบนไฟคืออย่าง ไปขุดไปได้พอแต่หายมันเนี่ยคือออกมา
อืม
มีตัวใหญ่ๆทำก็มีมีหูก็มีน้อยๆทำกาก็มี
อืม
มีแต่ของแต่เก่าเนาะเขาพังไว้แต่โบราณแม่นบ่ คือที่บ้านนี่มันบ่ได้มีบ้านเลยแต่ก่อนมันเป็นงานหน้าเลยงานหน้าของพ่อเฒ่าวัดนี่ ชาวบ้านเขามาขออยู่ ว่ามันเป็นว่างอะไรเขาขออยู่ทางนั้นทางนี้พี่น้อง ตัวนี้วางไว้อยู่บ่ได้ไม่คนมาอยู่มาอยู่เบิ่งแล้วคนนึงมันทับมันทับตาย ก็ได้ปะกูบ่จังอยากเลยกูสิตายอยู่ก็เลยยืนต้นตัว
ก็ก็เลยได้มาอยู่นี่
เออ
แต่ว่างวดนี้กระซิบบอกเป็นโตเลยหนึ่งหกหกหนึ่ง
เออลองลอง
ได้ยินชัดเลยแม่นบ่พ่อ
ลองลองอย่าเผาเอาร่างหลายมันมันทันแน่นอนได้ผุดมือสิออกมันจะเห็นมา คือว่ามันจะตั้งแต่มามือสิออก
แต่งวดนี้มาเร็วกว่าปกติแม่นบ่ครับ
เออมันมาอยู่มันแบบหกหนึ่งมันว่า
อืม
หกหนึ่งก็สิบหกนำกันมันเคยผ่านมาเถื่อแล้ว แต่สี่สิบหกมันออกหกหนึ่งมันเถิดกอมัน
อืม
แต่สี่เก้าศูนย์มันจะออกเลขล่างแม่มันไม่ไรได้ สี่เก้าศูนย์แต่หาหรอกแล้วออกเลขล่าง
ครับ
แล้วอย่างที่บอกเลยบ่นกูโทษทีคู่ด้วยโทษถึงทั่วโลกเอาเป็นผู้เดียวถึงก็ถึงมาถึงแล้วว่า
ครับ
ตอนนั้นตัวคนคนใจอยู่
ครับ
มาถือให้เขาบ่แล้วสร้างมาสร้างมาถือแล้วไปว่าตอนไปอย่างไรวะ
แต่ว่าสรุปแล้วก็คือพอได้ยินแล้วชัดเจนก็คือหนึ่งหก
เออหนึ่งหก
งวดนี้นะครับสิบหกพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทาง
เออ เอาตัวเดียวมันแหละมันเอาหลาย
เอาตัวเดียวเล่นบ่พอ
อืมบ่ถือกันแล้วไปลองไปสิบบาทเดี๋ยวจะเท่าหลายขับเท้าสิบไปสิบบาทก็กำลังฝันนี่เขาใจหน่ะเดี๋ยวนี้ใส่มันหาร้อยใส่บ่
ครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อ่าตรงที่เอาไว้มา
สำหรับ
อาจารย์กาก็ไปไว้รักษาคนเพราะว่าเราเป็นอาจารย์
ครับ
วันมาหายากเลย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามนะครับปู่ฤาษีตาไฟนะครับเพราะว่า อ่าพ่อเราเคยบวชมาก่อนนะครับเราเราเคย อ่าโด่งดังนะครับเคยให้ตัวเลข จนอยู่วัดบ่ได้นะครับเพิ่นจึงได้สึกออกมานะครับวันนี้มาตามถึงบ้านเลยหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับกับปู่ฤาษีตาไฟนะครับ